สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีค้นหาอัตราค่าบริการส่งของไปต่างประเทศของไปรษณีย์ไทยนะครับ วิธีการเปิด Google ขึ้นมานะครับ ในโทรศัพท์ หรือในคอมก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์ว่าค่าส่งต่างประเทศไปรษณีย์ไทยนะครับ ตามบรรทัดบนสุดนะครับที่ขึ้นมาที่เห็น แล้วก็กดค้นหาครับ จะขึ้นมานะครับ ดูที่ลิงก์ www.thailandpost.co.th นะครับ อัตราค่าบริการบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์อื่นอย่าเข้าไปนะครับ ไปที่เว็บโดยตรงของไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็จะมาเข้าที่เบราว์เซอร์นี้นะครับ อัตราค่าบริการในช่องกำหนดประเทศปลายทางนะครับ default นะครับ ตั้งค่าที่ประเทศไทย เราก็ลองค้นหาว่าประเทศที่เราต้องการนะครับ ประเทศอะไรที่เราต้องการจะส่งไปแล้วก็เลื่อนดู ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้จะทดลองฝรั่งเศสนะครับ ใส่อัตราน้ำหนักไป 500 นะครับ กรัม 1,500 กรัมครับ แล้วกดปุ่มคำนวณนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีตารางขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เช่น พัสดุอากาศกี่บาทนะครับอัด e เมกี่บาท ลงทะเบียนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ สามารถที่จะเช็คดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปใดๆทั้งสิ้น แค่มีเน็ตและโทรศัพท์มือถือนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือต้องการใช้งานก็ทดลองดูนะครับ ง่ายมากเลย สะดวกประหยัดเวลานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ